17 17
อุ้ยแก่แล้วเนี่ย
อ่า
17
กับผู้หญิงใช่ไหมกับผู้หญิงใช่ไหมคะ
อะไรนะ กับผู้ชายค่ะ
ฉันว่าไม่หรอก
อ๋อ
เป็นยังไงครับเป็น
เป็น
กับคน
ยังไงครับ
ยังไงคะ
ใช่ไหมชีโต๊ด
อะไรนะ
กับคนใช่ไหม
โอ๊ยกับคนสิคะพี่ก้องแหละนะคะ
อ๋อ โอเคโอเค เอากับคน
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับพี่โต๊ดครับเป็นไง
อ่ายังไงคะ
ก็เจ็บค่ะก็เจ็บนานเจ็บลึกค่ะ
เจ็บ
ว้าย
เจ็บนานเจ็บลึก
ลึก อะไรหล่อนหล่อนเจ็บนะแต่
นี่
เสียงหัวเราะหล่อนยังมีความสุข
ไป ดูดอะไรดูดยาอะไรมาเปล่าเนี่ย
อ่าไม่แล้วแบบว่า
ก็เจ็บ
ยังไงคือก่อนหน้านี้เอาเป็นว่าอายุ17เนี่ยนะ
เออ
เราเอาง่ายว่าสัก12
ค่ะ
13เราต้องเริ่มมีคิดปิงปังแล้วล่ะว่ากับผู้ชาย
เออเออเออ
อืม
ผู้หญิงเนี่ยเราต้องมีความคาดหวังไว้ว่ามีอะไรกับผู้ชายหรือว่ามีแฟนเป็นผู้ชายมันจะรู้สึกยังไงเหมือนกับตอนที่มีจริงๆมะ
อืม โอ้ อืม
คิดไว้กับที่มีจริงๆยังไง
ไม่เหมือนไม่เหมือนพี่ก้องไม่เหมือน
ตอน
ยัง
ยังไง
มัน
คิด
ไงล่ะ
ยังไง
ไว้ยังไง
เหมือนเราคาดหวังแล้วว่าแบบทุกอย่างมันต้องแบบโอเคเมื่อถึงเวลาของมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็คงจะแบบเออเป็นไปตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบ
อืม
เออมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่อย่างเหมือนที่เราคิดเราคิดว่ามันแบบมันไม่เจ็บมันจะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่ไง
อ
เออื
ม
ใช่ไหมมันก็แบบมันก็เจ็บอะเพราะว่าของเรามันก็ไม่เหมือนของผู้หญิงถูกปะล่ะ
อืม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 
ใช่แต่จริงๆมัน
อืม
ใช่ไหม
ก็ไม่ใช่ธรรมชาตินะลูกโอเคมะ
อะไรนะ
มันก็ไม่ใช่ธรรมชาติหรอกเธอแค่เจ็บไง
อ๋อ
มันก็แต่มันก็เจ็บนะหรือว่าพี่ก้องไม่เจ็บล่ะ
โอ้ ฉันไม่ตอบนะแรง
ชอบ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 
ชีโต๊ด
ชอบชีโต๊ด
แค่นี้นะเธอกลับไปทิ้งเพื่อนเธอเลย
โอเคคิดถึงทุกคนบ๊ายบ
บาย
บ๊าย
าย
บายจ้า
บาย
เราสายต่อไปเลยดีกัว่
ครับบ๊ายบายคร บ
ใจจะวาย
าสวัสดีค่ะคุณเบิร์ต
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ค่
ค่ะคุณเบิ
ับ
ะ
ร์ตโทรจากจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพครับ
กรุงเ
กรุงเทพ
กรุงเทพ
ทพโอ้โหเสียงนุ่มลุ้มลึกมาก
อ๋อ แล้วยังไงครั้งแรกของคุณเบิร์ตเป็นยังไงคะเหมือนคุณทีไหมเอ่ย
คุณอะไรนะฮะคุณที
คุณที
ค่ะ
คุณพอดีผมเพิ่งเปิดมาครับผมเลยไม่ทราบเลยว่าคุณทีครั้งแรกเขาเป็นไงครับ
อ๋อ
อ๋อครับไม่เป็นไรอ่ะครั้งแรกของคุณ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะเออของคุณเบิร์ตดีกว่าค่ะ
อ่าครั้งของคุณเบิร์ดครับครั้งแรกเป็นไงครับ
ครั้งแรกของผมตอนนั้นผมอยู่ตอนประมาณปีหนึ่งครับ
ปี
อุ้ย
แล้วพอดีไปเที่ยวพัทยากับที่บ้าน
หนึ่ง อืม
อ่าฮะ
ครับแล้วก็ไปอยู่ที่คอนโดอะไรเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
ครับ
ครั้งแรกของผมก็ ตอนพอดีเข้าไปในห้องน้ำเพื่อจะเปลี่ยนชุดว่ายน้ำว่ายน้ำอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ่าฮะ
ผมก็เจอผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขาก็ยืนส่องอยู่หน้ากระจกอะไรเงี้ยผมก็บอกเออไม่สนใจ
อ่า อ่าฮะ
ผมก็ไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำผมออกมาเล่นน้ำ
ครับ
ผมก็เล่นประมาณชั่วโมงกว่าได้อะไรเงี้ยฮะพอเล่นเสร็จผมก็ไปคิวกินช้าก็เลยแบบเออขึ้นมาพักที่ขอบสระแล้วก็แบบไปเปลี่ยน
อืม
ชุดว่ายน้ำ จะ กลับเข้ามากินข้าวอะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
พอผมเข้าไปในห้องน้ำเสร็จผมก็เจอผู้ชายคนเดิมเขาก็ ยังยืนส่องกระจกยังยืนอะไรแล้วเขาก็คอยมองว่าผมทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยฮะ
เออ อ่าฮะ
อื
ผมก็เลยแบบเออไม่สนใจก็เข้าไปอาบน้ำ
ม
อาบน้ำปกติแล้วอยู่ดี
อ่า
ห้องข้างเขาก็เดินเข้ามาผมก็เอะใจว่า เขาเป็นใครอะไรเงี้ยเป็น
อ๋อ
อ่าฮะ
ผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า
อืม
ผมก็เห็นว่า ตรงพื้นห้องน้ำเวลามันอาบน้ำมันจะเป็นกระจกเงาอะครับ
มีเงามีเงาอ๋ออ๋อ
อ๋อมันจะมีเงาข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่ผมก็เลยเห็นว่าเขากำลังแอบมองผมอยู่
อ๋อ
อ๋อ
แล้วตอนนั้นคือผมไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายมาก่อนผมก็เลยแบบ ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นอยากลองมั้งครับก็เลย
อืม
อยากรู้ว่าเออมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อื
ครับ
อ๋อ
อืมเดี๋ยวก่อนแต่ว่าคือก่อนหน้านั้นคุณเบิร์ตมีแฟนผู้หญิงหรือว่ามีความสนใจในผู้ชายอยู่แล้วไหมหรือยังไงคะ
ม เออ ใช่ใช่
คือก่อนหน้านั้นผมก็เคยคบผู้หญิงบ้างแต่ยังไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงครับ
อ๋อก็คือยังไม่เคยเลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่ากับเพื่อนผู้ชายเองเนี่ยผมก็รู้สึกดีด้วยเหมือนกันแต่ก็ยังไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
คือครั้งแรกก็คือกับคนที่เขาเจอที่พัทยาคนเนี้ยครับ
เข้าเคสเลยนะ
อืม
อ
อ๋อแสดง
ครับ
ืม
ว่าเขาต้องหน้าตาดีนะ
แต่ว่า ไม่ได้มีอะไรแบบ ทั้งหมดเลยนะครับคือ
ค่ะ
อ๋อ
เขาแค่ทำให้ผมอย่างเดียว
เขาจัดการให้อ๋อ
ใช่ผมก็
จัดการให้เขา
ไม่ได้ทำอะไรแต่
เราก็คือโลกสวยด้วยมือเขาอะไร
เรียบร้อยแล้ว ก็จบ
อ่
อย่างนี้
เออ
า
ใช่ไหมโลกสวยด้วยมือเขาแค่นั้น
ไม่ใช่แค่มือนะดิฉันว่านะ
หรอโลกสวยด้วยปากเขาด้วย
ดิฉัน เมาไปฉันไม่พูด
อ๋อ
ใช่
แล้วแต่
เหรอ
อันนั้นนะครับ
อาจจะเป็นเออลิโพ
อ๋อ
อ๋อได้ประมาณนั้นละ
อะไรอย่างนี้
อ๋
เอ
ครับอ่
โอ้ ย
อ
อ
า
พิธีกรทุกคนตั้งใจฟังแบบมากๆนั่งอ้า
ตั้งใจ
เออ
ปากหวอรวมทั้งแขกรับเชิญด้วยนั่งแบบเออกันทุกคน
แล้วแล้วยังไงคะมีอะไรอยากพูดคุยกับคุณทีไหมคะ
หล่อไหมคะ
หล่อไหมอะครับก็หล่อดีครับ
อ่าฮะ เออ
อ๋อชอบไหมคะ
เออ
ฮะ
เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้หลังไมค์
นะหัวเราะอย่างนี้
<laughs>
เออหัวเราะอย่างนี้เอา
อ่ะ มาก็มีก็มี
ขอบคุณ
แต่ก็มีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผม
เออ
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่อันนี้คือแบบถูกลวนลามครับ
ครับ
อ๋ออ๋อ
อ่าฮะไม่เต็มใจหรือเต็มใจคะเพราะมันจะมีลวนลามแบบเต็มใจนะคะคุณดิฉันเคย
อื ม
ก็
โดนอ่ะฮะ
ตอนแรกลวนลามโดยที่แบบตัวเองไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่แต่ทำไปทำมาก็เลย
อ๋อรู้ตัว
ก็เลยเต็มใจ
เต็มใจไปด้วยเลย
ไม่
อ่า
เพลินเพลิน
รู้ตัว รู้ตัวแล้วไม่เต็มใจ
เออ เออ
เต็มใจแล้วเพลิน
ก็ได้วะเออก็ได้วะ
แล้วก็ได้วะ
โอ้ยสุดยอดค่ะขอบคุณมากๆเลยวัน
เออ จ้ะ
อ่ะยังไงเดี๋ยวขอบคุณ
ที่มาแชร์กัน
นี้
คุณเบิร์ตก่อน
เนาะอืม
ใช่ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
อ่ะ
เอาละสายต่อไปมาแล้วเร็วมากสวัสดีค่ะคุณแบงค์
มา
ฮัลโหล
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
แบงค์
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
อันนี้นี่คือแอบแม่คุยหรือเปล่าครับ <laughs> ไม่ใช่นะ
ไม่ ไม่ได้แอบ
อ๋อ
โอเคอ่ะโอเคมาละ
มามาเต็มมาเต็ม
เออ
คุณแบงค์โทรจากที่ไหนเอ่ย
นะครับ
เพชรบูรณ์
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 มะขามอร่อย
จ้ะ
เดี๋ยวพวกพี่
ครับ
รอให้ทำใจก่อนได้ไหมสั่นหมดเลยอะ
สั่นเห
โอ้
จ้า
รอ
ไม่ต้อง
โอ
เนาะ
สั่นไม่ต้องสั่นแห
ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น
้
ม
นะจ๊ะเดี๋ยวจับให้ไม่ต้องสั่น
อาทีทีปลอบใจน้องเขาสิน้องเขา
อ๋ออ๋อ
อ่าที
สั่น
อ๋อเหรอ
ปลอบใจเขาสิ
อืม
ไม่ต้องสั่นครับไม่ต้องสั่น
เออ
เออเนี่ยทีก็ไม่เห็นสั่นเลย
ทีสั่นให้ใช่ไหม
แต่ทีที่สั่นเออต
พอดี แบบว่าเพิ่งเคยติดเป็นครั้งแรกไง
อ๋
อ
อื
อ
ม
ครับผม
ม
อุ้ยโทรเข้ารายการเรายากกว่าเอนทรานนะ
จ้ะ เออ
เออเอนทรานรับที
<laughs>
เอาเมา
เป็นหมื่นเป็นแสนนะ
เมานะเออ
ของเรานี่รับแค่ทีละคน
เออ
เออ
เออเลิศนะ
อ่ะมาคุยดี
นะครับอ่ะ
ใช่ใช่
กว่าครั้งแรก
เดี๋ยวเป็นยังไงครับ
โทรมาไม่เคยติดเลยอะ
เออเอาครั้งนี้ติดแล้วครั้ง
เออ
ครั้งนี้ติดแล้ว
แรกล่ะเป็นยังไง
เออครั้งแรกนะ
ว่า
อ่ะ
อะไรนะ
ครั้ง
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 แรกอะค่ะ
แรกค่ะ
แรกครับครั้งแรก
ครั้งแรกของแบงค์เป็นยังไงคะ
ต้องเป็นเรื่องอันนั้นหรือเปล่า
ไม่จำเป็นแล้วแต่
อ่าไม่
เรื่อง
แบงค์
จำเป็น
อะไรก็ได้ puppy love เที่ยว
อยากเล่าอะไร ครั้ง
เออ
กับแฟนครั้ง
แรก
แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็โอ
แรกอะไรแบบเนี้ย
ใช
เค
เออ
ใช่เป็นอย่าง
ครับ
่
นั้นก็ยินดี
ก็ฟัง
อืม
อ๋อมัน ตอนนั้นก็อายุประมาณ13อ่ะ
<laughs> โอ้ 13
13
ยังเยาว์วัยนะ
ก็
ใช่
อ่ะ
อยู่ประมาณมหนึ่งมสองอ่ะแล้ว
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
อืม
แล้วยังไงคะ
คือมันไม่อะไรมากมันเป็นแบบว่า ครูอ่ะเขาให้เล่นกันแล้วทีนี้ เผลอไงคือมันพลาด
ครับ
อือฮะ
คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่อยู่ข้างหลังเราอ่ะ
อืม
มากระแทกหลังเราแล้วแบบปากเราไปโดนกับปากเขาอย่างเงี้
อ๋อฮะ
โอ้
ย
อ๋อ
ยเหมือนในหนังอะแบบ
ตายแล้ว แบบนี้
โอ้
โช
คือเรียนอยู่ปุ๊บยายดำสิยายดำอุ้ยป๊ะป๊ะโป๊ะ
อะไรอย่างเงี้ย เออ
ก่อนออกศัตรูฉันจะสะดุด
แล้ว เราไม่ได้โดนเบาๆไงอะไรอย่างนี้
ครับ
โดนแรงด้วยเหรอคะ
อ๋อ
แรงแรงจนแบบว่าเพื่อนที่เราโดนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบ หัวฟาดพื้นเลยอะ
อุ้ย
อ้าว
เอาตายแล้ว
อันออกแนวแบบโศกนาฏกรรม
มัน
เออหนัก
ออกแนวแบบว่า
จะมีความสุขไหมเดี๋ยวก่อนแล้วเพื่อนคนนั้นน่ะที่จุ๊บๆเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชายผู้ชาย
อ๋อแล้วครั้งนั้นเป็นจุดที่ทำให้เรารู้ตัวเลยไหมว่าเราชอบผู้ชายหรือยังไงคะ
อ๋อ
อ๋ออันนี้รู้ตั้งแต่
รู้
ตั้งแต่เกิด
อ๋อรู้ตั้งนาน
ป .4
ตั้งแต่นาน
แล้ว
แล้วน่าจะป .4 แล้วน่าจะ
แล้ว
อ๋อเล่น
ป .4
อ๋อ
ตุ๊กตากระดาษตั้งแต่ป .4 แล้วใช่ไหม
โอ
เอาใช่ใช่
้ โอ้
น่ะเป็นไง
ได้ใช่จ้ะ
อ่ะ
ฉันเล่นแต่ปหนึ่งแล้วย่า
ก็
เออ
จำได้ตอนอยู่อนุบาลสองนี่โดดยางกับเพื่อน
อื
ตาย
อ๋อ
เลิศ
ม
แล้ว
เลิศเราเป็นอย่างนี้แหละเราอย่าไปเล่นอะไรที่มัน
เออ
รู้ตัวตั้งแต่แรกก็ดีละเนาะ
โลดโผน ฟุตบอลฟุตบอลเจ็บตัวโดดยางดูไฮโซได้สปริงข้อเท้าเนาะ
เออใช่
แล้วนี่เขาถกกระโปรงโดดเลยนะ
เออเลิศ
ทุกวัน
เออกระโดดเก่งกว่าฉันด้วยอารมณ์เสีย
เออ
แล้ว
ใช
ครั้งแรกก็เป็นตอ
่
ใช่เห็นไหม
นมต้นเนาะมหนึ่งมสองเนาะ
ปสามเออมหนึ่งมสอง
มต้นมต้น
จุ๊บกันไป
เออจุ๊บกันไป
ครับ
โอ้ยวันนี้เสียงสั่นมากเดี๋ยวครั้งหน้าโทรมาใหม่ห้ามเสียงสั่นนะวันนี้
จ้ะ
ใช่เดี๋ยวจะพยายามโทรมาบ่อย
กลับไป อ่า
เอาเลิศเลิศ
ดีมากดีมากกลับไปซ้อมทำเสียงไม่สั่นนะแล้วครั้งหน้าโทรมาใหม่นะครั้งนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากคร
ๆโอเคโอั
ขอบคุณค่
บบ๊าย
เคได้
ะ
บ
ได้
ไม่อะไร
าย
มา
ครับ
สายต่อไปไหม
มีสายสั้นเลยอะ
คุณทีนนะคะ
สายต่อไปเลยนะคะ
ค่ะคุณทีนฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทีน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อ่า
อ๋อชื่อใกล้เคียงกับแขกรับเชิญมากเลย
อ่า
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เติมนอนหนูลงไป
อ่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ผม
ะ
ับ คุณทีนปิดเสียงโทรทัศน์ปิดเสียงโทรทัศน์ด้วยนะ ปิดยัง ฮัลโหล
ไม่ได้เปิด
ฮัลโหลคุณ
กำลังไปปิดหรือ
ครับ
ทีน
เปล่า
อ่า
อ๋อ
อ่า
คุณทีนค่ะ
คุณทีนคะ
ครับฮัลโหล
จ้าอ่าครั้งแรกครั้งแรกของคุณทีนเป็นยังไงจ๊ะ
ครับได้ยินใช่ไหมครับ
ก็คำแรกแบบใสๆครับ
อ่าใส
ยังไงอ่ะใสๆ
สาย
ๆเออรักใสๆหัวใจสี่ดวงยังไง
ฮัลโหลแล้ว
ครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชายครับ
ไ
อ่
โอ้
เออ
าแต่ผู้ชาย
ย
อ
นี่จะมีแบบผู้ชายครับอย่าง
เออ
ผู้ชาย
เงี้ยโอเคเรา
อ่ะ
เออ
อ่ะ
เข้าใจแล้ว
ใส
ยังไงอ่ะ
ผู้ชายอ่ะ
ยังไงจ๊ะ
ต่อครับ
ก็แบบมันก็ไปเล่นน้ำตกที่บ้านหลังบ้านค่ะพอดีว่าที่บ้านจะมีน้ำตก
ๆอ๋อ
อุ้ยเลิศ
เอ้ยไฮโซอ่ะที่บ้านมีน้ำตก
บรรยากาศได้นะอ่ะแล้วยังไงจ๊ะ
ก็ไปเล่นประมาณเย็นๆนะคะ
เออ
ครับ
ก็เย็นๆก็คงก็ไม่ค่อยมีไง
อ
เออ
เอือ
ม
ก็บังเอิญว่าวันนั้นฝนตกด้วย
โอ
อ่
เออ้
ย
า
แล้วเสร็จก็มีผู้ชายขึ้นมาอาบน้ำคนหนึ่ง
โอ้โหดิฉันภาพมาแล้วภาพมาแล้วเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ
ฉันได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะ
แล้วยังไงจ๊ะ
เสร็จอาบน้ำพอดีก็อยู่บนหินไงสวย
ครับคุณทีน
หลังจากนั้น
คุณทีนค่ะบ้านคุณทีนมีน้ำตกขนาดนี้คุณทีนโทรมาจากจังหวัดอะไรคะ
ยะลาค่ะใกล้สุด
ยะลา
แล้วน้ำตกที่ยะลาเลยเปล่า
ค่ะ
อ๋อฝรั่งบ้านเลยเอาต่อยังไงต่อ ในน้ำไม่มีใครมีแค่เรากับเขา
วันนี้ผู้ชายคนนี้ก็ลงไปอาบน้ำตอนนี้เขาถามว่าทำอะไรอยู่ไม่อาบน้ำด้วยกัน
ถ้ารู้ว่าจะไม่ก็รู้
เราใส่ชุดอะไรอาบน้ำ
ใส่ต้องขาสั้น
อ๋อนึกว่าใส่ทูพีซนะ
แล้วในน้ำหรือบนบก
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ผู้ชายอยู่ในน้ำ
ในน้ำ
ใสๆไง
น้ำก็ใสนะ
แต่คุณทีนอยู่บนบกเอ๊ะยังไงอะแล้วจะไปยังไง
อยู่ที่
ฮะ
อะไรนะ
เอาเป็นว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนดีกว่าค่ะอยู่ที่ไหนของ
คุณทีน
ฉันหาคุณไม่เจอแล้วค่ะคุณทีนจ๋าเหรอ
ครับ
จ้าอ่ะ
คุณทีนไม่ได้อยู่ที่น้ำตกตอนนี้ใช่ไหม
ตรงนี้อยู่ในห้องอยู่ในบ้าน
สัญญาณขาดหาย
คิดว่ากำลัง
นิดนึง
ประสบการณ์ไปเล่าไป
กำลังตำแตงอยู่
อะไร
ให้โลกเราสวยอยู่หรือเปล่า
จ้าแล้วยังไงต่อจ๊ะ
แล้วตอบก็ชวนน้องทีนลงอาบน้ำ
อ๋อ
เสร็จแล้วทีก็ไม่ปฏิเสธเลย
แล้วเราก็ finale ใช่ไหม
finale จบ
ไปอาบน้ำกับพี่แกไง
นะยังไงล่ะ
เอาไว้ พี่แกก็ชวนอะไรอ่ะ
ยังไงขอบคุณคุณทีนมากเลยนะครั้งหน้าโทรมาต้องยืนอยู่บนตึกสูงนิดนึงนะคะโอเค
ขอบคุณค่ะ
รับสายต่อไปกันเลยดีกว่า
คุณ
สวัสดีค่ะคุณนนท์
โยติดแล้ว
จะโยยคน แต่วงด้วยนะครับอันนะ
โอ้โหคุณนนท์โทรจากจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนบุรีรัมย์ครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่นวนครครับ
นวนคร
อยู่ปทุมธานีนะครับ
รังสิตปทุมธานีอ๋อ
ดีใจมาก
อ้าวใกล้กันเลยใกล้กันเลย
ชอบคุณทีไหมเคยเจอคุณทีไหมบ้านอยู่ใกล้กัน
ชอบคุณทีไหมคะ
อ้าวเงียบเลย
เท่ครับเท่มากเลย
บ้านอยู่ใกล้กันนะคะบ้านอยู่ใกล้กัน
อยู่ไหนครับพี่ทีนผมยังเพิ่งเปิดใจมาเจอ
แถวรังสิตครับบ้านอยู่แถวรังสิตแต่ว่าที่คอนโดอยู่แถวลาดพร้าว
อ๋อ ว่างๆก็แวะไปหาคอนโดแถวลาดพร้าวได้นะคะ
พี่ทีนเท่มากเลย
เท่มากเลย
เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้หลังไมค์
ได้มากเลย
มาล่ะคุณโดน
ครั้งแรกของคุณนนท์ดีกว่าจ้ะยังไงคะ
อ๋อตอนเรียนอยู่ครับ
จ้ะ
ตอนเรียนเลยเหรอคะ
อะไรนะครับ
ในช่วงที่เป็นนักเรียนนักศึกษา
โอเค
ครั้งแรกยังประมาณชั้นมอะไรยังไงคะ
ตอนอยู่ม.5 ครับตอนเรียนพละครับ
เรียนวิชาอะไรอยู่
พละอีกแล้วว่ะ
เปลี่ยนชุดหรอหรือยังไง
ไม่ฮะคือเขาไม่ชอบนนท์เลยอะผู้ชายคนเนี้ย ทีนี้ก็ทะเลาะกันบ่อยมากเลย
อ๋อ
จนทะเลาะกันไปกันมาจนเพื่อนแซวว่าเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้
เหมือนหนังไทยเหมือนหนังไทยเหมือนหนังไทยสมัยก่อนพระเอกนางเอก
ทีนี้พอเข้าค่าย ตอนเรียนระดออยู่ครับ
อ๋อแล้วยังไงต่อ
ตอนเรียนรอที่นี่ก็ เวลาเขาทำฐานด้วยกันนะฮะก็เลยเจอกันก็เลย ทำกิจกรรมร่วมกันก็เลย ไปมาก็เลยชอบกันเลยครับ
ไปมาก็เลยกิจกรรมร่วมกัน
กิจกรรมร่วมกันคืออะไรคะ
อะไรครับ
ก็คือการอย่างเช่นซ้อมยิง
กูระเบิดเดินแถว
ซ้อมยิงปืน
ก็เลยโอเคกันแล้วก็ไปทำกิจกรรมกันต่อ
หลังจากนั้นก็เลยไปกิจกรรมบนกันต่อ
พอครูฝึกบอกเลิกแล้ว
กิจกรรมต่อเลย
เราก็ไปต่อทำอะไรต่อล่ะครั้งแรกน่ะ
ก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละฮะ
ก็อย่างนั้นอย่างนั้นนั่นแหละ
โลกสวยด้วยมือเราหรือเปล่าจ๊ะ
หรือโลกสวยด้วยปากเรา
อะไรนะครับอะไรนะครับ
โลกสวยด้วยมือเรา
โลกสวยด้วยมือเราหรือยังไงจ๊ะ
ก็คือตอนแรกเราแบบว่าลำบากด้วยกันมาไงคือฝึกแล้วก็เหนื่อยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเราเชื่อคำดีของเราเชื่อเขาฮะคือตอนนั้นเขาไม่สบายก็คือ เอายาให้เขากินอะไรเงี้ยเขาเห็นความดีของเราจากนั้นมาก็คือเขาจับมือเราอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็หอมมือเราเราก็ตกใจมากเลยประมาณเนี้ย
จับมือเราแล้วก็หอมมือเรา
ตกใจหรือว่ารู้อยู่แล้วเป็นแผนคุณ
ใช่แล้วนนท์บอกว่าเฮ้ยมึงเกลียดกูมากนะมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้
กูรักมึงว่ะ
ยังไงจ๊ะ
ก็จากนั้นมาก็ติดต่อกันฮะเราตลอดเลย
ตลอดเลย
คุณนนท์
ติดต่อกันตลอดเลย
คุณเหมือนนิยายจริงๆนะทะเลาะกันก่อนแล้วก็มาจนวันหนึ่งที่พระเอกเหนื่อย
โอ้โหตอนนั้นนนท์
พระเอกเหนื่อยแล้วก็เอายาไปป้อน
ทั้งเตะทั้งด่าตลอดเลยนะ
เออ
แล้วก็มีแบบ
ไม่เขาจะแอนตี้เรื่องแบบพวกเกย์อะไรอย่างงี้มากกว่ามั้งในความคิดของนนท์นะ
โอ้รักโยมากเลยอ่ะวันนี้แบบพูดเร็วมากเลยนะคุณนนท์คุณนนท์
กับเพื่อนผู้ชาย
เฮ้ยไม่ใช่นนท์ตื่นเต้นมากเนี่ย
คุณนนท์เป็นคนพูดเร็วอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
อะไรนะฮะ
เป็นคนพูดเร็วอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
เป็นคนพูดช้าแต่ว่าตื่นเต้นมากเลยเพราะว่ากลัวคนอื่นแย่งคุยก่อนไง
เป็นคนพูดช้าแต่เป็นคนทำเร็วนะ
อยาก อยาก
เร็วด้วยอุ้ยไม่ใช่
เร็วเสร็จเร็วด้วย
อยากคุยอะไรคุณทีหายเครียดหายตื่นเต้นไหม
ชอบพี่ทีนมากเลยเท่เลยพี่เท่มาก
แวะเจอกันได้แถวรังสิตนะคะ
เป็นคู่แข่งกับดิฉันหน่อยละค่ะเลย
ขอบคุณคุณนนท์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สายต่อไป
คุณ